ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายสมชาย รักญาติ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหนองสมัคร มูลนิธิสุขาวดีอุปถัมภ์ ผู้อำนวยการสมชาย รักญาติ เกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 อายุ 60 ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง ปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2530 จบปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก วิทยาศาสตร์ ทั่วไปจากวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา พุทธศักราช 2549 จบการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2534 ได้สมรสกับนางอรุณศรี รักญาติ โดยมีบุตรสาว 2 คน และหลานสาว 1 คน บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 ที่โรงเรียนบ้านคลองสะพานช้าง จังหวัดกำแพงเพชร พุทธศักราช 2536 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนวัดสวนมะเดื่อสามัคคี จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2538 ได้โอนเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาที่สำนักงานศึกษาธิการอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2540 ได้โอนมารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านตะพานหิน จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2541 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านมณีโชติสามัคคี จังหวัดสระบุรี และโรงเรียนวัดหนองสมัคร มูลนิธิสุขาวดีอุปถัมภ์ จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2544 เข้ารับราชการในตำแหน่งครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดศรีทาใต้ จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2545 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการตำแหน่งครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดบ้านไผ่ จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2547 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการตำแหน่งครูใหญ่ และปรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาที่โรงเรียนวัดบ้านราช จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2554 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาที่โรงเรียนวัดสันติวิหาร จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2558 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาที่โรงเรียนบ้านราชเจริญ จังหวัดสระบุรี และได้ย้ายมาปฏิบัติราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาที่โรงเรียนวัดหนองสมัคร มูลนิธิสุขาวดีอุปถัมภ์เมื่อพุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 37 ปี 2 เดือน 1 วัน
การปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงเรียน วัดหนองสมัครมูลนิธิสุขาวดีอุปถัมภ์ สำหรับผอ.เองเนี่ย มาด้วยกัน2รอบรวมระยะเวลาประมาณ10 ปี ครั้งแรก มาย้ายมาประมาณพ.ศ. 2544 เป็นข้าราชการครู อยู่ประมาณ4 ปี แล้วก็สอบผู้บริหาร จากโรงเรียนวัดหนองสมัครรอบที่2นี้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ การปฏิบัติหน้าที่ทั้งครูและผู้อำนวยการเนี่ย มี ความแตกต่างกัน ด้วยมาตรฐานตำแหน่งหน้าที่เนี่ย การปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนเนี่ยก็จะมี ลูกๆโรงเรียนวัดหนองสมัครเนี่ย ประมาณ 3-4 รุ่นที่ ได้ทำการอบรมสั่งสอนไป ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่เป็น ผู้ปกครองหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดี ส่วน การปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ โรงเรียน อันนี้ก็ตามบทบาทหน้าที่มาตรฐานตำแหน่ง ก็ ต้อง มีความรับผิดชอบ ดูแลการจัดการศึกษาทั้งหมด เกี่ยวกับ การบริหารงานในโรงเรียน โดยเฉพาะการบริหารงานทั้ง4งาน ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองคณะครู ตลอดจนลูกๆนักเรียนที่ ได้ ร่วม กันพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ก็ต้อง ขอบคุณ ผู้มีส่วนร่วมทุกๆคนที่ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะครูแล้วก็ลูกๆนักเรียน ที่ได้ ช่วยกันพัฒนา ก็อยากจะฝาก ช่วงท้ายนะครับ หลังจาก วันสุดท้ายที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้นะครับ ก็ฝาก เป็น ข้อคิด นะครับ เคยได้ยินมานะไม่ทราบว่าใครแต่งเนาะเขาบอกว่าอย่าหยุดยั้ง ตั้งใจใฝ่ริเริ่ม อยู่เพื่อเพิ่มผลงานการศึกษา ไปหรืออยู่เร่งรัดพัฒนา วันวันหาความดีทวีคูณ ก็ฝาก ลูกๆนะเปรียบแล้วก็จะเหมือนลูกๆทุกคนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่รวมทั้ง ลูกๆนักเรียนทุกคนก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปครับ
นางอรุณศรี รักญาติ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหนองสมัคร มูลนิธิ สุขาวดี อุปถัมภ์ คุณครูอรุณศรี รักญาติ เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2507 อายุ 60 ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2530 จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก คณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครู พระนครศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2534 ได้สมรสกับนายสมชาย รักญาติ โดยมีบุตรสาว2คน และหลานสาว1คน บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 ที่โรงเรียนบ้านคลองสะพานช้าง จังหวัดกำแพงเพชร พุทธศักราช 2536 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านมณีโชติสามัคคี จังหวัดสระบุรี และได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนวัดหนองสมัคร มูลนิธิ สุขาวดีอุปถัมภ์ เมื่อพุทธศักราช 2541 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 35 ปี 4 เดือน 14 วัน
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูอรุณศรีรักญาติ อายุ 60 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ เริ่มรับราชการเมื่อปีพ.ศ. 2532 รวมอายุราชการได้ 15 ปี 4 เดือน 14 วัน ความประทับใจที่ครูได้มาอยู่โรงเรียนวัดหนองสมัคร ครูเปรียบเสมือนโรงเรียนวัดหนองสมัคร เป็นบ้านหลังที่สองของครูซึ่งเป็นบ้านหลังที่ใหญ่มาก มีลูกๆหลายๆคนมาอยู่รวมกันเพื่อให้ครูได้ อบรมสั่งสอนให้ความรู้นักเรียน ครูมีความสุขมากที่ได้อยู่โรงเรียนวัดหนองสมัคร หลังจากวันนี้ครูก็คงไม่ได้มาโรงเรียนมาอยู่ร่วมกับลูกๆเหมือนเช่นเคย แต่อยากให้ลูกๆรู้ทุกคนรู้ว่าครูยังมีความหวังดี มีความรัก มีความคิดถึงลูกๆทุกคน หลังจากเกษียณไปแล้ว คุณครูก็คงจะได้พักผ่อน ได้ทำกับข้าว ทำอาหาร ทำขนม และที่สำคัญครูได้กลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ของครู สุดท้ายนี้ครูหวังว่าเราจะได้พบเจอกันในวันข้างหน้า และครูจะดีใจมากถ้าลูกๆทุกคนเข้ามาทักทายครูนะคะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง บุญหลงทางเห็นทางที่แสวง